ฝาท้ายซิ่ง by ช่างต่อ รับติดประตูดูด ประตูสไลด์ไฟฟ้า ประตูฝาท้ายไฟฟ้า
ครับ สวัสดีครับฝาท้ายซิ่ง by ช่างต่อนะครับ วันนี้เรามาส่งรถชุดโปรโมชั่นอีกหนึ่งคันครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าครับ เปิดประตูด้วยรีโมทครับ สั่งปิดด้วยรีโมทครับ สามารถเปิดจากตำแหน่งเดิมได้นะครับ ปิดจากตำแหน่งเดิมครับ สำหรับรุ่นนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ยางให้นะครับ มีระบบเช็คกระแสครับ ลอง test ระบบเช็คกระแสหน่อยครับผม อีกรอบครับ อีกรอบครับ ครับ แล้วยังมีปุ่มเปิดปิดให้ที่ด้านในด้วยนะครับ ปิดครับ อ่าสำหรับคันนี้ครับลูกค้าเพิ่มสวิตช์ครับ กดด้านในเพื่อความสะดวกสบายครับผมครับ
ขอบคุณมากมากครับ